ทุกคนจำได้ไหมเมื่อ 3 เดือนที่แล้วที่เรามายืน อยู่ตรงนั้น บ๊ายบาย เมื่อกี้โดนตรวจแบบละเอียดเรื่องอะไรคะ
ชาตามง
ชาไทยเห็นไหมเนี่ยเขาคิดว่าเป็นกัญชาเนี่ย
เป็นผง
เป็นก้อนหญ้าแห้ง
<laughs> แต่ก็ผ่านมาได้แล้วนะคะ เพราะว่าตอบเขาไปว่ามันเป็นของอร่อยนะ
จากป่าเป็นก้อนหญ้าแห้งเหรอ
เป็นไงบ้างคะน้องสาว
ดีนะที่ว่าชาตามือมันเขียนว่า
ชิวๆค่ะ
product of Thailand and มันเขียนว่าแบบ ชาตามือเห็นไหมทีนิกเนี่ย
เออจริง ดีนะคะที่เขามีแบบ ภาษาอังกฤษ
ใช่
บอกมา
แต่ทรงเหมือนยาสูบ
<laughs> อย่า
ไม่ทรงเหมือน
ถ้าเขาเก่งออกมา
กว่ายาบ้า
ทรงเหมือนยา
เคยเห็นยาบ้าที่เขาจับได้แล้วเขามัดซอง
เออใช่
มันเหมือนยาสูบที่คนแก่ชอบดูด
ไม่แต่เขาดูจากหน้าเธอแหละ น่าจะน่าเชื่อถืออยู่ว่าติดชาไทยอะไรเงี้ยคือ
เออ อ้วนถ่วมขนาดนี้จะไปกินอะไรล่ะ
ถ้าเป็น คนอื่นอาจจะโดนแบบสอบสวนเข้มแต่พอดีว่าเป็นแบบเด็กน้อยแบบเนี้ย
โดนแล้ว
ปวดฉี่เลย
ก็เลยผ่านมาได้
เออจริงคนฉี่ แกพูดถึงกันเต็มเลย
สนามบินซานดิเอโกนะคะ เท่าที่ดูคือเหมือนจะบิน 5 ชั่วโมงใช่ไหม แต่ก็มีข่าวลือเป็น fake news ว่า 7
แต่แล้ว
สรุปเรายังไม่รู้เลยว่า 5 หรือ 7 ตอนเนี้ย ไป
ไม่ได้แล้ว
ที่ไมอามี่อ่ะ
แต่แบบนี้ฉันโหลดพอดแคสต์เรียบร้อย
ดีงาม เดี๋ยวตอนนี้เราไปกันที่ gate 31 นะคะ น้องสาว
ใช่
เจอเลยไมอามี่ เจอเลยนิวยอร์ก
เมมี่บางปลูเจอกันจ้ะ
โอเค let's go ตอนนี้ก็เข้ามาที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นที่นั่ง 10E กับ D นะคะไหนช่วยรีวิวหน้าต่างให้ดูหน่อย นี่ ออกมาแล้วจาก ไมอามี่ airport ออกมาทาง gate นี้เลยนะ gate 39 ออกมาตรงนี้เลยใช่ไหมหน้า gate แล้วก็เดินตุ๊ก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 ไปต่อเครื่องที่ gate 36 ทางนี้นะ easy มากเลยเหมือนจะไม่ต้องเอากระเป๋าด้วย ก็คือเขา ทำให้เราเรียบร้อยแล้ว รอเพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่กับเบลลี่ โอเคอะ
หน้าตาเป็นไงบ้าง
รีวิวเครื่อง คือเมื่อกี้ตลกมากเลยอะเรานอนหลับไปประมาณ 128 ท่าละจริงๆแบบเยอะมาก โอ้ย ปวดขาไปหมดแล้วแค่5 ชั่วโมงเหมือนจะตายแล้วเราจะกลับไหวไหมอะ10 กว่าชั่วโมง <laughs> เหมือนตอนมา ไม่ไหวนะ ตอนนี้เรากำลังออกเดินทางกันแล้ว ขอบตาก็ดำดำ ออกเดินทางไป JFK แล้วจากไมอามี่นะคะ ค่ะ เจอกันเลย ถึงแล้วจ้า นิวยอร์กนิวใจ
หน้ามันแผลบ
นิวยอร์กนิวใจ
เหมือนซานดิเอโก้เลย
ไหนดูสิ อืม เหมือนเป๊ะ
จริง ถึงแล้วค่ะซานดิเอโก
ถึงแล้วค่ะกรุงเทพ
หลับแบบ
หลับเหมือนตายเลยอะ
หลับแบบเครื่องขึ้นปุ๊บหลับเลย
ปวดขามากเลยอะหดจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วว่าตัดขาทิ้งได้ไหมตอนนั่งบนเครื่อง ขนาดเราขาสั้นอะเรายังมาค้านขาตัวเองอะเราคิดดูคนที่เขาขายาวๆโอ้โหมันจะตายอะ เอาก่อนไปก่อนเพราะเราไม่รีบ โอเค ถึงแล้วค่ะ มาที่เราจะอยู่กัน นี่คือสัมภาระทั้งหมด เหมือนอยู่ไทยไหมคะวันนี้
ไปไหน โซโห
แถวไหนคะ แถวไหนคะเยาวราชหรือเปล่า
ตอนนี้เราอยู่รถไฟใต้ดินที่
วัดมังกรกัน
ใช่ค่ะ
วัดมังกรยังดูดีกว่านี้อีกนะจริงปะ
อะไรนะอีกรอบวัดมังกร
วัดมังกรยังดูดีกว่านี้เลย
วันนี้มีโชว์เมื่อกี้มีโชว์สุดพิเศษ
เปิดมัวห้ามสบตา
ห้ามสบ เพราะเดี๋ยวเราต้องเสียเงิน ทุกคนเตือนทุกคนไว้
แอบมองได้
เฮีย เปิดประสบการณ์เวอร์ แล้วตอนนี้เราก็กำลังไปช้อปปิ้งกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซื้ออะไรบ้างคะคนสวย
กินอะไรซับ
ซื้ออะไรบ้างคะ ฮะ ซื้ออะไร
สำอาง
โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าหมดตัวกันคนละกี่บาทนะคะ น่ากลัวมากสมคำล่ำลือมาก ที่เขาบอกว่าให้ยืนติดกำแพงเดินติดกำแพงเอาไว้ น่ากลัวมากเลยนี่ค่ะอาหารมื้อแรกของเรา มาอัปเดตให้ชาวยูทูบเบอร์รู้หน่อยค่ะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ เราอยู่
ไนกี้ค่ะ
ชั้น 5 ของตึกไนกี้ค่ะ
ใช
ที่ข้างห่ลังเป็นวิว
ดูวิวสิคะ
มหานครแห่งนิวยอร์กนะคะ
ใช่
เรามาหาเรื่องเสียเงินกันแต่ว่ายังไม่มีใครที่จะได้เงินของเราไปนะคะ นี่คือร้านไนกี้นะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวพาไปดูที่อื่นกันต่อ อันนี้มาแค่น้ำจิ้มนิดหน่อยพอนะคะ จะบอกว่าที่นี่วุ่นวายมากๆ
นิวยอร์กน่าอยู่จริงๆ
นิวยอร์กนิวใจ นี่สวยงาม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
มาใครต่อฟ้ามาเร็ว
ใจกลางนครนิวยอร์กนะคะไทม์สแควร์ ตอนนี้กำลังจะออกจาก Times Square แล้วนะคะ
ใช่ ค่ะ
Times Square ช็อต feel เรามากวันนี้ เพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็มุมถ่ายรูปไม่เห็นเหมือนที่เขาถ่ายกันเลยอ่ะ
จริงแปลก
เพราะว่าถ่ายไปทางไหนก็มีแต่คนนั่งคนยืนคนนอนรถก็จะชนแบบ
ใช่
ลำบากเวอร์ นี่แหละ Times Square ของเราแล้ววันนี้เราก็แวะกินร้านนี้ด้วยนะ
แต่แบบแรกคือเราตกใจมาก เพราะว่ามันเหมือนภาพในฝันมาก
ใช่ไหมแบบมันดูอลังการแบบนี่คือ
แบบว้า วนะทุกคน
นี่เลยมันโคตรตึกแบบอี
จริง
มันคือตึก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 แล้วแบบเป็น LED ใช่ไหมมันเหมือนแบบ
ใช่
มันคือมันก็เหมือนจริงอ่ะ
เหมือนในหนังอะใช่เหมือนในหนังอะ
มันคือเหมือนแบบโอ้โหตะการตามาศิวิไลเวอร์
ใช่
แต่ตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วเธอเพราะว่าตอนนี้5 ทุ่มแล้ว
ใช่มันอันตราย
ใช่ โอเคงั้นวันนี้เราไปกันก่อนนะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะเริ่มวันที่2ที่นิวยอร์กแล้วนะคะ เราก็ยังออก บ่าย 3เรานั่งรถ ไว้ โอ้ ฝนไม่ตกค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ไหนกัน ไปดูนะ เราก็มาอยู่กันที่นี่แล้วนะคะ สถานีแรกที่เราลงจาก World Trade Center มารถไฟก็มาออกตรงนี้เลยนะคะ เรียกว่าอะไรคะ ไม่รู้ <laughs> รู้แต่ว่ายอดฮิตนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อไว้ตรงนี้เลยนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ทำด้วยความรวดเร็วนะคะ เพราะว่าตอนนี้สายแล้วเราเป็นชะโงกทัวร์นะคะ เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อเลย
ข้างหลังคือ World Trade ปะ
ยังใกล้ๆ เดี๋ยวเราบอกเขาก่อนว่าเราจะไปที่อื่นกันต่อเพราะเราเป็นชะโงกทัวร์
เออเดี๋ยวเราจะไป เทพีเสรีภาพนะคะ แล้วก็เราไป บรุกลินบริดจ์
แต่วันนี้ฝนตก ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่า รอดูการเปลี่ยนแปลง
โอเค
โอเค แต่ตอนนี้ไปก่อนแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในตัว Ellen Yeager ค่ะ อันนี้คือรถไฟที่ไปนิวเจอร์ซีย์นะ ตอนนี้คือตึก World Trade สองตึก คือตึกมันถล่มไปแล้วไง จนไม่มีอะไรแล้ว ฝนตก ฝนตกค่ะ
นี่เรากำลังจะไปบรูคลินบริดจ์นะคะ โดยการที่เราซื้อตั๋ว
ด้วย 4 ดอลเป็นเรือข้ามฟากใช่ไหม
4 ดอล ใช่
ไฮโซไหม
สูงมาก
อ๋อขอดูวิวหน่อยค่ะโอ้ไฮโซ
และมีร้านขายของ
อะยังไง
ใช่มีร้านขายของ
ว้าว ในเรือ ไฮโซ เป็นเรือข้ามฟากที่ไฮโซมาก
มาก ครั้งแรกของหนูเลย ดูวิวสิคะ
ถึงแล้วค่ะ นั่งมาไม่นานนะคะ แต่ใช้เวลาจอดเรือนานนิดนึงประมาณ 10 นาที นั่งมาจากฝั่งตรงนู้นนี่นะคะ ตรงนี้นะคะท่าเรือ เหมือนเป็นเรือข้ามฟากนะคะ4 ดอลแล้วเราก็มาถึงฝั่งที่เป็นบรุกลินแล้ว นี่บรุกลินบรุกลินสะพานบรุกลินค่ะ ติดกับสะพานแมนฮัตตันนะตรงนั้น เรากำลังเดินไปที่บรุกลินสะพานบรุกลินนะคะ จากทางนี้ จากตรงที่เรา นั่งเรือมาเมื่อกี้ โอ้ my god ขึ้นบันไดมาแล้วค่ะ นี่เลยข้างหน้าเราบรุกลิน โอ้ยตึกนี้มีนาฬิกาเหมือน Doctor Strange ไหม ว้าว โอ้ my god สวยงาม ถึงแล้วค่ะบรุกลิน แบบใกล้ชิดมากๆ เราจะถ่ายรูปกันแถวๆนี้เลยนะคะ ข้างหน้าเราถึงแล้ว เขาใหญ่ โหต้นไม้แบบอลังการเวอร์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  ตอนนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ เรากำลังไปที่ เซ็นทรัลพาร์ค ข้างหน้าเราตรงนี้เลยคือเซ็นทรัลพาร์ค นะคะแล้วเราจะไป พิพิธภัณฑ์เดอะเมทวันนี้ เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วว่า รู้สึกสดชื่น ทั้งที่เราอยู่ในกลางกรุงนิวยอร์กนะ เดี๋ยวไปดูที่เดอะเมทกัน Let's go.
นี่คือโซน American of Art เราเดินมาเกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะ แต่เรายังเดินได้แค่แบบ ไม่ถึงครึ่งของชั้นหนึ่งแล้วมี3ชั้น
ไม่ถึงครึ่ง ใช่
เธอคิดว่าไงวันเนี้ย
3 ทุ่มปิด ยังหาทางออกไม่เจอเลย3 ทุ่ม
เก่งทางนี้เดินแล้ว ทางนี้ตั้งหาก น้องเก่งจำทางไม่ได้ทุกคน เพราะว่ามันหลง
คืออัศวิน
แต่ละคนก็ต่างคนต่างหลง เพราะว่ามันใหญ่มากจำทางไม่ได้
ใช่ตอนนี้พี่เบลหายไปแล้ว
ใช่ เบลหายไปแล้วตอนนี้
หลงตรงอียิปต์
<laughs> หลงกับตรงอียิปต์นะทุกคน โอเคเดี๋ยวไปต่อ ไม่รู้จะอะไรอ่ะ ใช่ คนก็เยอะ อันนี้คือเปลี่ยนโซน นะคะ เป็น European ตอนนี้ออกมาจากเดอะเม็ดแล้ว นี่คือของที่เราได้มา มีของคนนี้ด้วย มีอะไรบ้าง
กูเหมือนมาวิ่งปะ
อุ้ย ช่วยปิดให้ตรงนี้ เราก็ซื้อของมากันคนละนิดหน่อย เมื่อกี้รูปไปเท่าไหร่ไม่ได้ดูราคาด้วย
มาวิ่ง
8เป็นเหมือน15
เออ ประมาณ ตอนนี้ก็มาเดินอยู่ที่เซ็นทรัลพาร์คแล้ว ดูดีไหมสดชื่นปะ มันรู้สึกสดชื่นเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกด้วย
จริง
มันก็เลยแบบว่ารู้สึกแบบว่าชุ่มฉ่ำมา ป่าในเมืองเวอร์นี่นะคะ เมือง และนี่คือป่า ส่วนนี้คือพวกเราเอง
ตก
เราเอ
ตอนนี้เรากำลังออก
ง
Temple Park After Rain แสงสีนิวยอร์ก
วันนี้เราไป The Met
ใช่
แล้วก็กินข้าว
แล้วก็ชแวบเซ็นทรัลพาร์ค
ชอแวบเซ็นทรัลพาร์คนิดหน่อย แล้วก็กลับ
ตอนนี้กำลัง ชมแสงสีที่นิวยอร์กอยู่ กูว่าเผลอๆพรุ่งนี้เราอาจจะได้แค่เทพี อืม
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นยังไงมาบอกอีกทีนะคะ วันนี้ง่วงนอนมากเลย ปวดหัวด้วย ปวดขาด้วย
กัน
โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย บอกหน่อยตอนนี้กำลังไปไหน <laughs> แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่า tag จะขึ้นอีกกี่นาทีเมื่อไหร่อะไรก็ไม่รู้แล้วเราก็เห็นเขายืนกัน
แล้วทุกคนก็หันหน้าไปทางนู้นไปหมด
ใช่ทุกคนก็ยืนหันหน้าไปทางนั้นที่ Amtrak
ฉันแบบกระเป๋าเดี๋ยวฉันเตรียมตัวก่อน
เราก็เลยยืนบ้างทำบ้าง เรากำลังขึ้น Amtrak ไปบอสตันแล้วนะคะ ออกจากนิวยอร์กแล้ววันนี้
เตรียมตัวละ
ไปเดบิตสิริภาพอันจ้อยล่อยมานะคะ เห็นมานิดนึง ตอนนี้กำลังไป ขึ้น Amtrak แล้ว ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นเพราะว่ากลัวไม่ได้
เอาจริงตื่นเต้นได้ไปบอสตันมากกว่าอยู่นี่อีก
อุ้ยแรงเพราะว่านิวยอร์กช็อต feel
ชอบตอนเดียวตอนช้อปปิ้ง
โอเค เจอกัน
เพราะว่าบอสตันมันต้องสวยแล้วเรียบร้อยแล้วสะอาดแน่เลย
เฮ้ย มึงอย่าคาดหวังสูงดิ
โอเคโอเคโอเค ไอ้เหี้ย
แบบนี้คือชนเรียกว่าชนบทไหมพี่แอม
ใช่ ถ้ามีเสาไฟฟ้าคือนอกเมืองบ้านนอก
สวยอ่ะ ถนนแบบหนึ่งเลนอะไรอย่างงี้ แต่สวยเวอี
แล้วก็ม
ร์
ไอเนี่ยตู้ไปรษณีย์อยู่ริมถนนนะคือเขตแบบชนบทสุดๆเลย
สวยสุดๆไปเลยอะน้ำตาจะไหล
เพราะว่าเขาจะไม่เข้าไปส่งให้ในบ้าน เขาก็ขับรถมาโยนจดหมายไว้ให้ ในกล่อง
ชอบแบบเนี้ย
กาปาชิวขามาเนี่ยเดินขึ้นเนิน
อืม
งูดึกแล้วไม่เสียงดัง ฮะ บัตรได้แต่อย่าเสียงดังแค่นั้นแหละอย่ากรี๊ด